สนับสนุน พรรคการเมืองทุกพรรค ที่ยืนอยู่เคียงข้างรัฐบาล ที่ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนนะครับขอโทษ แล้วก็ยินดีที่จะร่วมมือกับพรรคการเมืองทุกพรรค ที่มีอุดมการณ์ ตรงกัน อาทิเช่นความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และยึดโยงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านชัดเจน ว่าชีวิตนี้เพื่อแผ่นดินไทย เพื่อพิทักษ์ราชบัลลังก์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และท่านก็ฝากบอกมาด้วยว่าการปรับครม.ในครั้งนี้ขอให้เป็นการปรับเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ใช่ปรับเพื่อผลประโยชน์อื่นใดปรับเพื่อผลประโยชน์ของพรรคพวก ภาพที่ปรากฏก็คือการแย่งชิง กระทรวงมหาดไทยอยากกราบเรียนว่าวันนี้ที่ควรปรับก็คือกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ส่วนกระทรวงมหาดไทยนั้นพวกเราเห็นว่ายังทำงานพอเป็นไปได้ที่อยู่แนวหลังในสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐได้เลยเห็นก็คือการทำงานของรัฐบาลนั้น อ่อนแอ
เออเดี๋ยวน้องมันกินแต่
ซึ่งจะนำพาสู่ทำให้ประเทศชาติได้เสียศักดิ์ศรี วันนี้เราเห็นการทำงานเรื่องชายแดนเรื่องปกป้อง อธิปไตยของชาตินั้น ทหารเป็นฝ่ายนำ ฝ่ายการเมืองเป็นฝ่ายตามและก็เราก็ยังเป็นรองเขมรอยู่หลายขุม เพราะนั้นวันนี้ เราขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหาร ที่อยู่ในแนวชายแดน ที่ทำหน้าที่รั้วของชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราจะกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีด้วย ซึ่งได้ทราบข่าวว่าท่านกำลังจะ ปรับ คณะรัฐมนตรี อยากกราบเรียนว่าเราเห็นดีด้วย ที่จะปรับ ในครั้งนี้ เนื่องจากพรรคพลังประชารัฐได้เลยเห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้ไม่ว่าปัญหาชายแดน ไม่ว่าปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน ปัญหาเรื่องราคาผลิตผล ทางการเกษตรนั้นล้วนแล้วแต่เป็น